สวัสดีค่ะ เจอกับน้องแป้งนะคะ วันนี้มาในชุดเสื้อสีเขียวนะคะ สาวใต้เจิ้งตุงอ้อ ตอนนี้นะคะที่น้องแป้งยืนอยู่นี้นะคะ ข้างหลังน้องแป้งนะคะ เป็นหอค่ะ หลายๆ ครั้งที่เรามาเนี่ยเราจะ เข้าไม่ได้ แต่วันนี้เปิดให้เข้าชมแล้ว วันนี้เดี๋ยวน้องแป้งจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเข้าไปชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือน คริสต์มาสแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเปิดให้เข้าชมไม่กี่วันนะคะ ก็ ถึงสิ้นเดือนวันที่ 30 นี้เองนะคะ โอเค สิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้เองค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมเลยนะคะ ประตูเข้าอยู่ข้างหน้า รถเราจอดสักไกลเลยนะคะไป อันนี้ค่ะเจ้งตุงหอนางนะคะ หอหลงเจ้งตุงนะคะ มีภาษาขืนนะคะ ข้างบนจะเป็นภาษาพม่านะคะ ตอนนี้ก็กำลังทาสีใหม่ คือก่อนหน้านี้เป็นสีขาว ตอนนี้เป็นสีแดงนะคะโอ้นักเรียนก็เข้ามาชมกันเยอะมาก สายที่เรียนประวัติศาสตร์คนที่จะมาเข้าชม เพราะว่ามันเป็น ข้างในน่าจะเป็นของเก่าแก่และ มีคุณค่ามากๆอย่างเงี้ย คือแบบหาชมได้ยากมาก ฮะ จะปิดแล้วเหรอ ก็ได้อยู่ เราอาจจะเป็นคนสุดท้าย เนี่ย อันนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้านะคะ นี่ค่ะ ประตูก็ประมาณนี้นะคะ เป็นประตูเหล็กค่ะ ก็ทางเข้าก็สวยมากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นต้น กำใต้ห้องที่ห้องว่าต้นสเปะนี่ค่ะเนาะ นี่ค่ะ เข้าไป อ๋ออันดี นี่ค่ะ ก็จะเป็น สร้างเมื่อตอนไหนปีไหนนะคะ นี่ค่ะเมื่อ 2022 แล้วก็คือตอนเสร็จก็ 2024 นะคะ ไปทักทายก่อน โอ้คนเข้ามาชมเยอะมากเลย
ဒီမှာလား အဖွဲ့ဝင် လေးတွေ သူကအဖွဲ့ဝင်လေး
เราต้องจ่ายใช่ไหม เราต้องจ่ายใช่ไหม
ဝင်ကြေးပြရတယ်
เอาวินเชเปียเลย
အဖွဲ့ ဝင်လေးအဖွဲ့ဝင်လေး
แต่ยากแต่ถามเนาะต้องอยากสุดอ่ะ
3ယောက်ဆိုတော့ဘတ်3000
โอ้ป้าต้องถามดีนี่ก้าวไหมเนาะ
နောက်ပြန်ဆိုတော့ဘတ်3000 ကောက်မယ်
เออป้าต้องถามเลย เจสุว่าอ๋อกัน
ရလား ပေးမလားဆိုင်
ไปมาแล้ว
ပေးမယ် ပေးမယ်
ป้าต้องถาม
လဲ မိုင်း
ไล่เล่นในบาร์เลย
မိုင်း တကြည့်
อ่ะ เซลีเซลี
အေ ာ်
ထောင်ထားလေးနော်
ทำท่าเลยเพสและทำท่าเลย 1 million ပြည့်တော့မယ်အိုး อดนิดหนึ่งอดช่องนิดนึงเข้ามาแล้วค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ วิอันนี้ ก็จะมี ticket ประมาณนี้นะคะมีคนเข้ามาชมเยอะมากๆเลยเอาครูพงนนท์ นี่ค่ะเวลาเข้ามา ช่วงแรกนะคะจ้างตุงหอนางนะคะ อันนี้จะเป็นทรงที่ โมเดิร์น
จำลอง
มีภาษาพม่ามีประวัติให้อ่านนะคะ นี่ไงตอนที่เราเข้ามาโซนนี้ไงเมื่อกี้ อันนี้เป็นถนนใหญ่
ใช่เขาโซนไผ่พุ่น
อ๋อเหรออันนี้เป็นถนนใหญ่ไง
โซนฝั่งนี้มันปิกไว้ไง
ป่ะนี่ก็เป็นต้นไม้ตักตักแตักแตักตักตักแตักแตัก โซบาจีเมียอิมตันตะโปมยาอันนี้จะเป็น รูปภาพเจ้านางนะคะ ภาษาพม่าเขียนไว้ว่าโซบาจีเมียอิมตันตะโปมยาก็คือเป็นรูปเจ้านางนะคะรูปเจ้านางสมัยก่อนสมัยเชียงตุงนี่ไง อันนี้ค่ะเป็นชุดหอคำชุดเจ้าฟ้าอันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นประชากร แบบ สมัยอันนี้ก็จะเป็นเจ้าฟ้าเจ้านาง นะคะนี่ค่ะประวัติต่างๆนะคะ หล่อมากเลย เดี๋ยวเราพาเข้าไปตรงนี้กัน FC ใช่ไหม นี่ เอามี FC ในนี้อยู่นะคะแจ้งตรงหอนางอิมาตันตะปมยาอ๋ออันนี้จะเป็นรูปหอไงอันนี้เป็นหอหลงกิ้งตุง อ๋ออันนี้มันเป็นเหมือนตีสี่ป้อแล้วก็ขึ้นตี ลาเชียวอีกจังที่ไหนนั่นน่ะเนาะอันนี้เป็นตีจิ้งตุงด้วยค่ะ มีหอเก่า อ๋อมีทีวีด้วยเหรอในห้องนี้ อ๋อนี่เป็นจะเป็นชุดนี่ไงชุดของแท้เลย อันนี้เป็น ตู้ยินดอ เซอร์กักคำ มาภาษา ขึ้นเรียกว่า เจ้าก่อนแก้วอินทแหลงอีวุฒส่งอ๋อนี่เป็นชุดเจ้าก่อนแก้วอินทแหลงเจ้าฟ้าก่อนแก้วอินทแหลงอันนี้จะเป็นเจ้านางแวนติบอันนี้จะเป็นชุดเจ้านางแวนติบ มหาลัตตาเอ็งจี อันนี้ด้วยค่ะอันนี้จะเป็น เจ้านางติบทีลาอันนี้จะเป็นชุดเจ้านางติบทีลา ต่อวิมินตมีวุฒส่งวิแสดงว่าที่เราถ่ายทุกๆครั้งนั่นก็เป็นชุดเจ้าฟ้าเจ้านางเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น เสื้อของเจ้าใจหลง อันนี้จะเป็นชุดของเจ้าใจหลง นะคะ แต่ว่าหน้าต่างทำไว้คลาสสิกมากเลยนะคะเหมือนได้เข้าชมสมัย ก่อนอย่างนี้เลย ตอนนี้นะคะเรามาเย็นมากนะคะก็เหลือเวลาอีกประมาณ20นาทีนะคะ นี่คนเขาเข้ามาชมเยอะมากๆเลยเพราะว่าเปิดให้ไม่กี่วันนะคะ
ตั้งเหนือขึ้นแล้ว
ขึ้นไปไม่ได้แล้วใช่ไหม นี่โซบาจีอันนี้จะเป็น อันนี้ค่ะเขาเรียกว่ากรุ๊ปกำใต้เขาก็แต่ว่าจะเขียนไว้ภาษาพม่านะคะ วินี่เป็นหอกนะเต้เลย โอ้อันนี้ห้ามขึ้นค่ะ
ไม่สามารถขึ้นไปอันนี้จะเป็นหอกแล้วก็หลาบ ใช่ไหม
ดาบ สมัยแบบสมัยเชียงตุงแบบสมัยก่อนเนี่ยก็คือแบบเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยใช้อะไรบ้างอย่างเงี้ยก็คือตอนเนี้ยเก็บมาเป็นเหมือน ให้ชมตรงนี้นะคะ
แต่ว่าเราไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้
ไม่สามารถขึ้นไปได้อันนี้เป็นเครื่องอะไรอ่ะ
ไป นี้
โอ้ยนี่จะเป็นห้องครัวเหมือนเตาแก๊สอ่ะ
นี่เหรอ
นี่ไงเขาบอกว่านี่ไงมันเหมือนเตา อบเตาไฟเตาอะไรอย่างเงี้ยก็คือ จะบอกว่าอันนี้จะเป็นห้องรับแขกนะเดี๋ยวพาไปดูห้องนอน อันนี้จะเป็นห้องนอนค่ะ อ๋อห้องนอนก็มี
ห้องนอน แต่ว่ามันมืดนะ
ไปโอ้เป็นห้องนอนไงอันนี้จะเป็นเตียงนอนใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้จะมีภาษาไทยคืนด้วยนะ
ภาษาขืน
ตู้แก้วนี่
มันบิโด ก็คือเป็นตู้กระจกประมาณเนี้ย
ใช่ ตู้แก้ว
ตู้แก้วนะคะเนาะ
นี่พาจี
พาจินก็แบบเหมือนพาเสือที่ไหนอะเนาะนุแคบอะนุแคบ ชินนี่โอรูรองเท้าดูสิ
แคบอันนี้เป็นแคบปี อ๋อเนี่ย
อ๋อเหรอไม่ต้องไปจับก็ได้อันนี้จะเป็น
เต็
ที่นอนของเจ้าใจหลง
งนางอย่างเงี้ยนี่
เตียงหนังอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใจที่นอนแต่ อันนี้หมอนอิง
หมอนอิง แล้วอันนี้ <laughs> น้องๆน่ารักจังเลย อันนี้ด้วย อันนั้นเป็นอะไร
เขิน
เผินเป็นเหมือนเครื่องหมากอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นยาปู
เครื่องหมากเงี้ยแอปเปิลใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น แล้วอันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นตู้หนังสือ
ดูใช้หนังสือ
วันนี้ก็ได้เข้าชมแล้วนะคะอันนี้ลืมเปิดไฟแน่เลย เราไปดูห้องอ๋ออันนี้ไม่มีแล้วตรงนี้
ไม่มีแล้วต้องไปฝั่งนู้น
เราถ่ายรูปตรงนี้นิดหน่อย อุ้ยอันนี้จะเป็นห้องรับแขกค่ะ โอ้ยนี่ห้องรับแขกนี่เปิดไฟเลยอันนี้จะเป็นเก้าอี้ อันนี้เป็นเก้าอี้โบราณของแท้ค่ะอันนี้จะเป็นเครื่อง เขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาย้อนอย่างนี้
เครื่องคันเนี้ย อุบเขาย้อนยุนยุน อุบเขายนยนนั่นนะเขายน นี่ก็เป็นกระจกโอ้กระจกอันนี้ยังใสอยู่เลยอะเป็นของเก่าอะทุกคนนี่มันมีอายุมากๆเลยนะ
ดูลักษณะไอ้ข้างล่าง
เปิดดูไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ย อย่าให้มันพังเพราะว่ามันเป็นของเก่าไง
แค่นี้เนาะ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นของเครื่องขืนหมดเลยนะคะ อุ้ยไม่มีคนแล้วเราถ่ายรูปกันค่ะ มา
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสามหนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้ยยังเหลืออีกห้องหนึ่ง ดูไงต่ออาคาร อันนี้เป็นกองใจ อ๋ออันนี้ก็มีอะไรให้ชมเยอะมากเลยโอ้
เดินไป
เหมือนกันเดินมานะ เป็นของเครื่องขืนหมดเลย เก้าอี้แต่ว่าเราอะห้ามนั่งนะคะ เป็นเก้าอี้เป็นของโบราณทั้งหมดที่เก็บสะสมแล้วก็เอามาเป็นของโชว์ที่ในหอหลงนี่เลยค่ะ สวยอะ
ไม่มีอะไรแล้วนี่
จบแล้วใช่ไหมคะก็ประมาณนี้นะคะแต่ว่า สวยนะ แบบเราแบบยืนถ่ายสวยๆแบบนี้ดูใช่ไหม
ที่จริงมันมีอีกชั้นหนึ่งมันขึ้นไปไม่ได้
อีกชั้นหนึ่งนะ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้เป็นเครื่องอะไร เราดูแบบบริเวณข้างนอกนี้ดู อย่างเงี้ยเรายืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปอย่างเงี้ยแชะ แล้วก็ คิดซะว่าสมัยก่อนเราเป็นนางอะไรคนหนึ่งอยู่ที่ในหอหลง <laughs> นะคะ อุ้ยมีน้ำบ่อด้วยเหรอ นู่น คือสไตล์อะทำออกมาให้มันเหมือนแบบ
ของจริง
ของอันเดิมอะประมาณนั้นเลยนะคะคือแบบทำมาให้คล้ายมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นอัน แบบประตูหน้าต่างทรงอย่างเงี้ยนะคะ นี่เดี๋ยวแล้วก็จะมองเห็นมองทะลุไปถึงหนองตุงค่ะนี่ค่ะสวยมากๆนี่ค่ะคนที่อยู่ข้างนอกชมก็เยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรานะคะก็จะไปอยู่ที่สนามแล้วก็ถ่ายเก็บภาพสวยๆให้ทุกคนได้รับชมนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องแป้งนะคะก็ได้มีโอกาสเข้ามาชมแบบเขานะคะคือไหนๆก็คือเราอยู่เชียงตุงแล้วเราก็ต้องมานะคะ แล้วก็จะไม่พลาดที่ จะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รับชมนั่นเองค่ะว่าข้างในอ่ะเป็นยังไงเราก็ลุ้นกันมากๆใช่ไหมคะเราลุ้นกันมาตั้งแต่ที่แบบว่าเขาสร้างแล้วก็จะเก็บสะสมของเก่าอะไรไว้ไหมคือแบบข้างในอาจจะโชว์ยังไงและรูปร่างจะออกมายังไงอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้น้องๆก็มาเก็บภาพกันเยอะมากนะคะ ขั้นบันไดสวยนะเนี่ยดูสิ ลงได้สองข้างนะสองฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ปุ๊บฝั่งนี้ ลองฝั่งนี้ดูนะฝั่งนี้เอาขึ้นฝั่งนี้ละ ไป ข้างล่างเรายังชมไม่หมดเลยเนี่ย เป็นไม้สักไหม
ไม่สักไม่สัก
ฝั่งนี้โอ้ยฝั่งนี้ก็มีห้องค่ะ นี่ไงเจ้าฟ้าชื่อท่านอะไรชื่อท่านอะไรนะคะ ก็มาอ่านได้นะคะแต่วันนี้น้องแป้งก็เก็บคร่าวๆค่ะอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพของเจ้านางแต่ละองค์นะคะ นี่ค่ะศพว่าจีบเจ้ากรแก้วอินทแหลงนะคะอันนี้จะเป็นเจ้าฟ้ากรแก้วอินทแหลง แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีค่ะ อันนี้จะเป็นเจ้าผ้า ใจหลง
ไม่ใช่เออ
อันนี้ไม่ จะเป็นมิพยาไง มิพยาก็คือเป็น อันเนี้ย เจ้านางสันดา เจ้ามณีลา มณีลาเนี่ยเป็นอันว่าชื่อกำขืนเนี่ย แต่มีต่อเจ้านางโบสวรรค์เจ้านางโบสวรรค์ คือบางชื่อน้องแป้งก็จะอ่านไม่ออกเพราะว่ามันเป็นชื่อของเจ้าฟ้าเจ้านางสมัยก่อนอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะพูดออกมันยากนิดหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ เจ้านางโวนน เจ้าผ้ายอดเมืองอันนี้เจ้านางโวติบหน่อย อันนี้จะเป็นเจ้านางบุญยง นี่เจ้านางพองโนน เจ้าผ้าวัน วัด
บุญ
บุญวัดเจ้าผ้าบุญวานคือจริงๆอ่ะชื่อเนี่ยเราสามารถ
วาน บุญวาน
search ใน
Google
Google ก็ออกมาอยู่นะคะคืออันเนี้ยก็คือประวัติมีอยู่แต่ว่าเรามาชมของจริงอย่างเงี้ยก็คือเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่เป็นอะไรที่แบบเราได้เห็นในสายตาของเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวชมฝั่งนี้นิดนึง อ๋อนี่ไงสมัยสร้างนะคะ นี่ เจ้านาง รูปเจ้าฟ้าเจ้านาง เจ้ากองไตอีสับนามาไตโอ้สมัยที่แบบเขาเรียกว่าสับนากำไทยเรียกว่าอะไรนะ ทัปนาใช่ไหม โอ้ยังมีภาพอยู่เลยเนาะอันนี้ก็จะตั้งอยู่ที่ป่าแดงวัดเจียงจันทร์นะคะที่เราไปทำพิธีทุกๆครั้งอ่ะ
ยังมีอยู่นี่
เป็นกุจพระก็ยังมีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ ก็ อันนี้คือจะเป็นประวัติหอลงที่สร้างขึ้นมาณปัจจุบันนะคะนี่นะตึ้งตึ้งตึ้ง โอ้เราจะดูเลยว่ามันมีกี่ฟุตกี่เมตรอย่างเงี้ยนี่ไง อ๋อแล้วเขาวาดไว้เลยเนาะว่าเขาจะเอาเก้าอี้วางกี่ลูกกี่ลูกอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงไหนจะว่างตรงวางตรงไหน
หอเก่าเริ่มสร้างปีเสร็จ แล้วก็นี่ตอนใช้เป็นราชการปี ราชการ
1959ใช่ไหมอันนี้เป็นหอเก่าที่แบบ
ตอนที่สร้างหอเก่า
อันนี้รื้อไปแล้วใช่ไหม
เนี่ยก็มันเป็นทรงยุโรปอินเดียแล้วก็มี วัฒนธรรมของไทยใหญ่แล้วก็มี
ชาวเมียนมา
รูปแบบของพม่าสไตล์ของพม่าร่วมด้วยก็ออกแบบเจ้าฟ้า ตอนแก้วอินแสง อันนี้เปลี่ยนเป็น ใช้เป็นทางการ แต่ตอนใช้1959แล้วก็มาเปลี่ยนแล้วก็เป็นออฟฟิศ ก็คือออฟฟิศทางรัฐบาล1962
1962 1991มาก็
จะมีเน้น
ในหากมันมีกี่ก็
อืม